เต็มเตาฮะหมูกระทะทะเลเผานะฮะบุฟเฟ่ไม่จำกัดเวลานะ219 บาทกินได้ทั้งหมดนี่ฮะ
บวกน้ำ refill 39 บาทนะครับ
มีทั้งหมูทั้งเนื้อแล้วก็ซีฟู้ดแบบจัดเต็มนะฮะ
โคตรฟินรายอาหารบอกเลยว่าโคตรเยอะนะฮะ
นี่เนื้อหมักพริกไทยดำหมูสไลด์ที่นี่ก็มีนะฮะนี่ใครอยากทานหมูสไลด์แบบบางๆนะมีเติมตลอดครับ
ของกินเล่นก็เพียบ
นักเก็ตบาร์บีคิวเฟรนช์ฟรายเกี๊ยวต้มนะฮะนี่แล้วก็แมลงทอดครับ
นี่เราเขาจะมีน้ำจิ้มหมูกระทะนะฮะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
นี่ที่ร้านเขาจะมีเตาหมูกระทะแบบนี้ให้นะหรือใครอยากเพิ่มเป็นเตาปิ้งย่างแบบนี้ก็50 บาททานเติมฟรีตลอดนะฮะไม่ร้อนบอกได้เลยเดี๋ยวพี่เขาจัดให้ฮะช่วงเย็นนะหาอะไรกินนะบรรยากาศดีๆแบบนี้ฮะหมูกระทะเลยครับนี่ที่ร้านนี้เต็มเตาหมูกระทะทะเลเผานะ
บอกเลยว่าร้านนี้คนเยอะมากๆฮะผ่านทีไรคนเยอะตลอดฮะ
ทั้งหมูทั้งเนื้อซีฟู้ดบอกเลยว่าจัดเต็มในราคาแค่219 บาททานได้ทั้งหมดนี่ฮะน้ำรีฟิล39 บาทนะ
รวมน้ำแข็งใส่ขนมหวานแล้วก็ไอศครีมครับยังรับคนละครึ่งด้วยนะครับ
ผมจัดเปิดทุกวันนะที่จอดรถมากมาย
สามารถ
จอดได้ข้างหลังร้านเดินนวลสบายนะมีโซนด้านในฮะ
สะดวก กุ้งสดๆนี่เขาจะเติมมาเป็นรอบนะครับ
และที่ร้านเขามีบริการรับจัดเลี้ยงอยากปิดเหมาร้านนะรับได้ 200-300 ท่านเลยนะเต็มเตาหมูกระทะทะเลเผานะฮะจังหวัดระยองนะฮะมาได้เลยครับผม
โคตรดี